สำบายดีพี่น้อง น้อง FC เอาหยังมาฝากพ่อยุทธ
แม่ติง
สวัสดีค่ะ
แม่ติงเคยยายไกลบ้านอ่ะที่เคยคอมเมนต์เวลาเดินทางไลฟ์สดอ่ะ
จ้า
เดินทางปลอดภัยอ่ะแม่ติงเคยยายไกลบ้าน
จ้า
FC ล่ะ
FC อีหลา
ลางาน
ป้าดบักทั่วมางามแท้
ลางานส่ง
มาดูงานโดยเฉพาะ
ใช่
มาดูหมอลำโดยเฉพาะ
รู้ตั้งแต่เขาจ้างแล้วว่าระวังโครงการว่าขอลางาน นั่งรถทัวร์จากเชียงใหม่มา 15 ชั่วโมง
พี่น้อง
ป้าด
เอาบักทั่วมาฝากให้ทีมงานได้ตำกิน
ปลาร้าอิสปลางกูนะ
ป้าด
แต่ตัวปลาร้า
หอมหอม
เอานี่มาฝาก
หอมมากเลย
เอาถั่วกับ
ถั่วนี่
ให้ตำให้เด็กๆกิน
บ่ได้ให้ตำแล้วก็เขาตำกินเอง
เออเดี๋ยวเบิ่งปลาแดกตัวเบิ่งปลาแดกตัวเป็นตาสีกบ่
อุ้ยขอ
แซ่บเด้อ
ขอถุงหนึ่ง
เอาไปเลย เนี่ยโอ้ยขาว
นี่
หอมหอม
เดี๋ยวพยุทธจะไปถุงหนึ่ง
ได้เลย
แม่หนุ่ยถุงหนึ่ง
เอาถุงเอาถุงออก
เอาถุงออก
โอ้ยตกแต่
แล้วก็สิไปเอาบักพริกสดน้ำมันหนุ่ย
พี่เดหยิบเอาที่ละ
มากลับ
เอาถั่วแบบ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปนะเดี๋ยวพอยุดแบ่งเอาก็ได้
เดี๋ยวสิแบ่งเอาบักพริก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปกองอำนวยการ
ถั่วน้ำจักกำ
เพิ่นมาบอกแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นพร้อมเดี๋ยวเพิ่นมาเอง
จ้าจังสิไป
เดี๋ยวเพิ่นมาบอกแล้ว
เป็นตะหวาน
เอ้
เป็นตะหวาน
เอาไปสั่นไป
เป็นตะหวาน
หวานเนาะ
เอาเดี๋ยวข่อยเอานี่น้ำเมนูไปกิน
ไปเสียอันใส่กลับ
นี่ กำ
มันจะไปสีก
เดี๋ยวคืนนี้
บีบมะนาวใส่ ขอบคุณทุกกำลังใจ
อยู่ในกลุ่มบ้านพักฟ้าใส
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ก็เลยแบบอยาก <laughs> อยากมามากแบบคือมาเยี่ยมบ้าน ได้กำไรคือได้มาเจอ
ได้มาดูหมอลำพร้อม
ได้มาดูหมอลำมาดูลูกสาว ไม่มีอะไรมาฝาก
ไม่ได้ถามแอดมินยากหรอกเป็นสื่อทั้งนั้นแมันบ่
มีค่ะมีหลักฐานอยู่
มีหลักฐานโอเคก็เอาก็รับของไปเลย
ได้ค่ะ
เออบ่ได้ยาก
ได้เสื้อตัวใหม่เลย
จ้าเป็นลายเก่าหรือลายใหม่ ต้องการลายมันมีทั้งลายเก่าลายใหม่
เอาลายใหม่ดีกว่า
เออ
ลายใหม่ ตอนนั้นเคยเจอเนาะตะกี้
เอากลุ่มลายมาดู
ค่ะในเฟซเด้อเมื่อเช้ามาเจอรถตู้อันถามว่า
แอดมิน
แอดมินเขาไปพัก
จอดอยู่นั่น
ค่ะไอ้สนมาคนเดียว
ที่โอ้เพิ่นเอาทีมงานของอัน
ไปนอน
ไปพักรีสอร์ท
ค่ะ
จ้า
ก็เลย
ปลาร้าหอมบ่พี่น้อง ได้แล้วได้เนี่ยแล้วกินแล้ววะที่นี่โอเคเดี๋ยวเด้อ
ค่ะอันนี้เขาส่งมาตัวเดียว อันนี้คือการโอน
จ้า
นี่เนี่ยเสื้อได้ตัวเดียว
แล้วเขาถามไปอยู่
ค่ะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจัดการให้จ้า เป็นไซส์อะไรครับ
ไซส์ L ค่ะ
เป็นไซส์ L เนาะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ค่อยแวะมาใหม่
เอาตอนเย็น ตอนเย็นค่อยเข้ามารับก็ได้จ้า
ค่ะ
ได้แจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งจ้า โจกเอาข้าวถอกเอาได้เนื้อกินแล้วบัดนี้ สี่ฟ้า อันนี้ล่ะบัดนี้ เอาข้าวลงมาแล้วว่าแม่นติเถอะ แต่ว่าเขาไปกินข้าว นี่ลูกพี่เราถอยมาโซนทางนี้แล้ว เดี๋ยวสั่งงานอีกทีหนึ่งก่อน จะได้มีที่อยู่เยอะๆ มันจะได้ไม่ต้องแง่กัน เดี๋ยวสั่งทีมงานก่อน พื้นที่ก็อยากสิเอียงจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวสั่งงานทีมงานจักบาทหนึ่งซะก่อน โซนลาดเอียงแน่อยู่ครับ ก็ตั้งไปตามแนวที่ตั้งได้ พื้นที่กว้างนี่แหละเว้ย นี่คือเสียงสวยเสียงซ้ำ สร้างซิงสร้างซิงแท้ พี่เอส มาแล้ว หัวหน้าทีมลงมาแล้วพี่น้อง พี่เอสก็ตั้งประมาณพี้ก็ได้เด้อ เอาที่มันตั้งได้ไคแน่เฮาล่ะ มิกใส่ศาลพระพรหม ศาลพระภูมิ ครับ ที่มันจะได้กว้างขึ้น ข้างหลังเฮาก็มีหม่องอยู่ได้นำ คันบีบหลายก็บ่มีหม่องอยู่ ส่วนรถเสร็จแล้ว จอดอ้อมเลยเด้อ ส่วนนั้นนี่เข้ามาได้ก็คือเรียกก็จอดอ้อม อ้อมนำถนนเลย เพราะว่าข้างในบ่ได้ใส่สังกะสี ข้างนี้ก็บ่บีบหลายดอก เอามันข้างมีข้างอยู่ข้างหลังได้นำ เอา
รถธนดลไปยังเขาจอดอยู่นั่นน่ะ
ก็ยังว่าติ บ่เห็นลงในกลุ่มว่าหมู่บ่จอดเบิ่งจักคนเพิ่นว่า
ของพวกผมต้องเฝ้า ผมหาเบอร์โทรธนดลบ่เห็นกันเด้
อ๋อ เอาออกมาทางพี้อีกก็ได้พี่เอส เอาที่มันตั้งง่ายได้ล่ะ เพราะตั้งซุปี ตั้งซุปีเพิ่นหันหน้าไปทางถนนพี้ เพิ่นว่ามันได้คนหน่อยว่าซั่น
อ๋อ ครับ
ได้หลายคือเพิ่นว่าเด้อ คันหันไปทางเฮาหันนี่เนาะ
หลายขึ้นครับ
เออ นี่ยับรถ ยับเครื่องปั่นเฮาออกมาพี้อีกก็ได้ เพื่อสิได้มีหม่องอยู่ทางหลังนี่ เขาได้อยู่หลายๆ ได้มีที่อยู่เยอะๆ พุ้นมันมีทางหน้าอยู่พุ้น เพราะนั่นอยู่ อันนี้เป็นห้องเฮาใส่เป็นตาพ่อบ่ลูก คันบ่เป็นตาพ่อพุ้นเด้อ น้ำห้องน้ำเขาเจ้าอยู่พุ้นอีกพุ้นล่ะ
ไม่มีที่นอน ขึ้นนอนบนพิพิธภัณฑ์ก็ได้
โอ้ หนังสั้นแล้ว พิพิธภัณฑ์ชนเผ่ากรุยครับพี่น้อง หัวหน้าทีมสิไล่ลูกน้องลงของเอาเด้อบัดทีนี้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า วิถี อันนี้คือวิถีของศิลปินครับ มาฮอดมาถึงก็สิเอาเสื้อเอาผ้าซัก แต่ปานนั้นก็ยังเหม็นยังเน่าอยู่พี่น้อง
เหมียวมีผ้าบ่เหมียว โอ้ย มีแปรงบ่
ยังเหม็นยังเน่าอยู่
บ่มีบ่
เพราะนั้นมาฮอด คันมันมีเวลาจั่งซี้ก็ต้องซักเสื้อซักผ้าไว้ มันอับ มันเหม็น จะหันไปโซนทางนี้ครับพี่น้อง ว่าสิตั้งฮ้านให้มันแล้วแต่เช้าจักหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไลนี้ สำบายดีพี่น้อง